สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ กับทีมงานครับก็ได้เอา
จำดิ แล้วก็รออย่างนี้เนี่ย
รับนกต่อตัวไม้ครับเขามาครับ เมื่อนี้ครับ อาจารย์ เทพมิวสิกครับ ได้ปล่อยนกครับเมื่อนี้ครับ ไปฟังดีครับ
บ่มีเวลาต่อครับ
เจ้ามีโชคครับ อาจารย์บ่มีเวลาต่อนะครับเนาะ ครับเลยได้เอามาให้ทีมงานครับ มา ฝึกไว้ครับ เพื่ออยากเรียนดีก็กลับมาซื้อก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
กลับมาซื้อคือเก่าแล้วครับ
นี่ครับ
เอาก็มาเสียเนี่ย
อาจารย์เทียได้แบ่งไป
เดี๋ยวอีกสองต่อยกห้องอ่ะ
5 ใบเทาครับ ตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศรับนกครับ
เอาไอ้
จัดซื้อเลย
ว่านกันเนี่ยนี่ว่านกัน
อาจารย์โกนะครับเนาะ
โอ้
ครับนี่ครับ
โหแต่เขาคือภาษาเขา
เจ้า มีโชคครับ
ต้องมีเรื่องอะไรฟังเขาวะเนี่ย
ผู้อ่างหนุนอ่างครับผู้อ่างซีค่ำครับ ครับก็เป็นนกที่มาอีกตัวหนึงครับ ในทีมงานเนาะครับเนาะ เราก็ได้ แบ่งมาให้กันเลี้ยงครับ ครับ
ใหญ่ที่ว่าถูกทำ
โอ้นี่ครับ นี่ครับ สู่คลองเลยครับ โอ้ นี่ครับ เจ้ามีโชค ในน้ำเขา
มาตัวอะไรนะครับ
อะไรอยู่
ในค่ายเขมิ้นหน่อยบุรีรัมย์ครับ
ต่อได้ครับ
วันนกพิราบเลยโอ้
ครับ
นี่
โอ้ยมัน
ชมนกกันครับ
โอ้ยหาผม แล้วบอกสิแล้วเพื่อนมายิงกันดีกว่า
ครับบ้านจันทร์ประท่าน จะเลยนกช่ำ หลายพอสมควรครับ บรรยากาศชมบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศ
งอมยังมาได้
การ
ขายกับคิดว่าเขาหยอดแท้
รับมอบนกครับ เจ้ามีโชคครับ
ขายกับคิดว่าเขางอมแล้วเขาหยอดแท้ไหม
ผู้อ่างครับ
ผมว่ามันขึ้นคัดแล้วเนี่ย มันลงแหงไหมปกติมันนี่บอลลงเท่าไหร่
ปีก็จะเนี่ยนี่มาแต่ไหนแต่ไหนปีก็มันจะตกขัง
จันเทมิวสิกครับ ปล่อยนกให้ จานโก เขาค่ายเขมิ้นน้อยบุรีรัมย์แล้วครับ
สุดยอด
วิเคราะห์โดยเซียนใหญ่ครับ
หายาก
อาจารย์บุญท่าน
ไว้
หาบ่ทำมีคือมันดอก
หามาได้ดอก ถ้าหามามันปี
แต่
นก
ไป
ว่าบักเสียงแมวตัวนี้ก็สาบานคือกันเลยแต่ว่าหากบ่สาบานคือแบบนี้
ต่อนำกันในทีมงานเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ
แล้วกันนุนมันก็
มันกระนุนดังคือกันแต่ว่า
ได้
โต
หาก
อาจารย์ที่มีติด
บ่นุนหลายคำแบบนี้
เออ
ธุระครับบ่มีเวลาออกต่อ
บักนั้นมันนุนคำเดียว บักนั้นนุนคำเดียวนมใหม่ของมัน
ครับมี
มันจะนุนคำเดียวโก้คือกันแต่ว่าคำเดียวนะ
กิจการครับที่ต้องได้
บ่ได้นุนหลายคือแบบนี้
ห่างจากการต่อนกไปสักพักเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับได้แบ่งให้ทีมงานครับ
เดี๋ยวมันก็นุน
เปลี่ยนไปหาเงินก่อน มีเวลาก็
ครับ อาจารย์ที่มีเวลาแล้วก็ค่อยกลับมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จัดจ้าน
นี่ครับ ไป
เขาอยู่เบิดมือกับบ่เตาอ่ะ
นกตัวหลักครับ
ย่าง
การันตีนะ
ข้ามเดือน
เจ้ามีโชค
ชั่ว แต่ได้ของแท้แล้วจ้อง
นี่ครับ
โอ้